สวัสดีค่ะนู๋ไอฟอร์ดนะคะที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงค่ะเราเจอกันอีกแล้วในช่องโปรโมชั่นฟอร์ด by นู๋ไอนะคะวันนี้มารีวิวรถอีกแล้วนะคะคันด้านหลังสีเทาสวยๆวันนี้นะคะเป็นรุ่นของ NextGen Ranger สี่ ประตู XLS ค่ะรุ่นของ XLS นะคะบอกได้เลยว่าขายดีมากๆนะคะมีทั้งรุ่น cab แล้วก็สี่ประตูค่ะชุดแต่งคันนี้บอกได้เลยว่าเรียบหรูดูแพงสุดๆนะคะอย่างชิ้นด้านหน้าวันนี้ค่ะกระจังหน้าสวยๆชุดนี้ค่ะจะเป็นงานของ Victor เองค่ะตัวงานกระจังหน้านะคะมาเป็นสีดำให้แบบนี้ซีรีส์ด้านบนตรงนี้นะคะบ่งบอกว่าเป็นรุ่นของ Victor นั่นเองค่ะมาพร้อมกับตัวไฟเห็นไหมคะตัวนี้ก็จะเป็นสามจุดไฟเนี่ยก็จะเป็นไฟสีส้มให้แบบนี้นะคะสำหรับตัวกระจังหน้าค่ะแค่เห็นกระจังหน้านี่คือสวยมาแต่ไกลเลยนะคะสำหรับไฟด้านข้างตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ซึ่งมาพร้อมกับตัวกระจังหน้าที่เป็นของรุ่น Victor รุ่นนี้นั่นเองค่ะสำหรับตัวไฟหน้าค่ะมาพร้อมกับ Daylight แอล อี ดี นะคะซึ่งมาจากโรงงานให้เรียบร้อย Daylight แอล อี ดี เนี่ยของสำหรับ Daylight แอล อี ดี นะคะก็จะมาเป็นรูปทรง C-cam ให้แบบนี้ระบบเปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัตินะคะติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยอีกเช่นกันค่ะสำหรับตัวกันชนด้านหน้านะคะชิ้นตรงนี้ชุดนี้นี่ก็จะเป็นชุดเดียวกันกับตัว Victor นะคะสังเกตว่าด้านล่างเนี่ยตรงกันแข้งนะคะเขาจะมีตัวหนังสือ Victor มาให้เป็นแผ่นใหญ่ๆให้แบบนี้เลยนะคะชุดกันชนของตัว Victor เนี่ยบอกได้เลยว่าใส่ได้ทุกรุ่นเลยนะคะเรียบหรูดูแพงสุดๆไฟตัดหมอกในรุ่นของตัว XLS นะคะติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยตัวขอบไฟตัดหมอกเนี่ยเขาจะเป็นสีโครเมียมให้แบบนี้นะคะเวลาเราเลี้ยวซ้ายหรือว่าเราเลี้ยวขวาเขาจะติดข้างเปิดข้างให้ด้านล่างสุดนะคะก็จะเป็นห่วงลากจูงหรือว่าหูลากจูงนะคะติดตั้งมาจาก Ford ให้อีกเช่นกันตัวกันชนเนี่ยเขาจะมี สไตล์การตกแต่งนะคะเป็นรุ่นของ Victor ให้แบบนี้คือสวยมากๆนะคะใครที่ชอบนะรุ่นนี้จัดใส่ได้เลยนะคะสามารถติดตั้งได้ทุกรุ่นเลยค่ะในรุ่นของ XLS นะคะระบบความปลอดภัยที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะบอกได้เลยว่าเยอะมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเบรก เอ บี เอส กระจายแรงเบรก อี บี ดี นะคะ อี เอส พี ค่ะพร้อมกับระบบป้องกันล้อหมุนฟรีมีรองป้องกันการพลิกคว่ำด้วยนะคะแล้วก็สำหรับรุ่นสี่ประตูค่ะเน้นย้ำกันทุกๆคลิปเลยนะคะรุ่นนี้จะมีถุงลมให้ถึงหกจุดด้วยกัน ด้านข้างตัวรถนะคะล้อที่เห็นนะคะก็เป็นรูปทรงที่มากับตัวสเกิร์ตของ Victor นะคะเห็นไหมคะเขาจะมีลักษณะเป็นแบบเหลี่ยมให้แบบนี้นะคะมีเฉพาะรุ่นของ Victor เท่านั้นค่ะใครที่ชอบดีไซน์แบบนี้นะคะสามารถเลือกตัวนี้ได้ค่ะเป็นแบบเรียบเก็บงานยิงซิลิโคนให้เรียบร้อยเลยสำหรับตัวแม็กนะคะคันนี้ก็เปลี่ยนแม็กอีกแล้วนะคะให้มันดูสวยขึ้นนะคะใช้เป็นตัวล้อแม็กสีดำแบบนี้ค่ะจับคู่กับตัวยางซูแม็ก เอ ที นะคะซีรีส์ตัวยางจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้าห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นิ้วนะคะเป็นล้อแม็กยี่สิบ นิ้วเลยใครที่ไม่อยากยกนะคะใช้ช่วงล่างเดิมนะแนะนำเป็นตัวซีรีส์ยางตัวนี้เลยอย่างคันนี้นะคะก็ไม่ได้ยกเลยใช้เป็นตัวช่วงล่างเดิมนะคะด้านข้างค่ะมาเป็นสีเทาให้สวยๆแบบนี้นะคะซึ่งรุ่นนี้มีให้เลือกห้าสีสีขาวสีดำสีบรอนซ์เงินนะคะอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเทาคันนี้ค่ะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็กระจกมองข้างจะปรับไฟฟ้าค่ะ กันสาดมีติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะคะสี่บานสำหรับฟิล์ม สำหรับฟิล์มนะคะก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกลูกค้าสามารถเลือกความเข้มของฟิล์มได้เลยนะคะ ด้านท้ายคันนี้กันบ้างปกตินี้เราจะเห็นเป็นสไตล์ออฟโรดนะใส่เป็น roll bar ต่างๆใช่ไหมคะคันนี้มาเป็นแบบเรียบๆเลยค่ะไม่ได้ติด roll bar เลยนะคะค่ะเรามีติดเป็นตัว liner ค่ะ งานแท้ของ Ford นะติดตั้งให้เรียบร้อย มาดูชิ้นด้านท้ายกันบ้างค่ะ ด้านท้ายตัวรถนะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้คืออัปเกรดแล้วก็เปลี่ยนให้เลยนะคะ ให้เข้าเซตกับตัวด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าคือเราแต่งมาเป็นสไตล์เรียบหรูดูแพงใช่ไหมคะ ด้านท้ายเราไม่ต้องการตกแต่งอะไรมากนะคะ ก็ใช้เป็นตัวไฟท้าย แอล อี ดี แล้วเสริมเป็นตัวกันชนท้ายค่ะ ที่เป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ งานตัวนี้ก็จะเป็นงานของ Delta สี่คูณสี่ ค่ะ ตัวงานชิ้นนี้เนี่ยจะต่างจากตัว Outlander นะคะ ที่เราติดกันบ่อยๆเนี่ย ตัวนี้ก็จะเสมอกับตัวรถให้แบบนี้นะคะ มีห่วงโอเมก้าสีแดงให้แบบนี้สำหรับสายลากจูงก็ใช้งานได้เลยนะคะ งานนะคะก็สวยเลยใครที่ชอบดีไซน์แบบนี้นะคะ สามารถเลือกตัวนี้ได้ค่ะ ใต้โลโก้ในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลย ตัวกล้องเนี่ยจะโชว์ในรถนะ ก็คือโชว์ตรงหน้าจอตรงกลางของเรานั่นเอง ด้านหน้าก็สวยนะคะ ด้านหลังก็สวย เดี๋ยวไปดูออปชันในรถกันค่ะว่ารุ่นของ เอ็กซ์ แอล เอส เรามีออปชันอะไรกันบ้างนะคะ รุ่นของ เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ เป็นสีดำแต่ด้วยสีเทาให้แบบนี้ค่ะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะ มีมาให้หนึ่งชุด พวงมาลัยมีปุ่มมัลติฟังก์ชันให้ที่พวงมาลัยเรียบร้อยค่ะสำหรับจอหลังพวงมาลัยนะคะ เป็นจอดิจิตอลขนาด แปด นิ้ว คู่กันเลยกับตัวจอตรงกลางนะคะ ที่มาเป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ จอมาเป็นใหญ่ๆให้แบบนี้นะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย ด้านล่างมี ยู เอส บี มี Type C ให้นะคะสำหรับตัวนี้มีรองรับตัว Ford Pass Connect ด้วยนะคะ ที เอ็ม เอส ในรุ่นนี้ค่ะ เริ่มตั้งแต่รุ่นนี้เลยที่มี ที เอ็ม เอส นะคะ ก็คือโหมดการขับขี่มีให้เลือกถึง สี่ โหมดด้วยกันนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกตามฟังก์ชันการใช้งานได้เลย และที่ที่น้องไอเน้นย้ำทุกๆคลิปเลยนะคะ อย่างตัว สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล เอส ของเราค่ะ Airbag นะคะ มีให้ถึง หก จุดด้วยกัน ในเรื่องของ สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ อย่างที่น้องไอบอกเลยรุ่นนี้คือเราจองเยอะมาก แล้วก็ขายดีมากๆค่ะ ใครที่มองหา สี่ ประตูอยากได้เป็นเกียร์ออโต้ราคาไม่สูงนะคะ แนะนำเป็นรุ่นของ เอ็กซ์ แอล เอส เลย คุ้มค่าคุ้มราคาออปชั่นเยอะนะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ เรามีดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้นะคะ หรือใครสนใจชุดแต่งเท่ๆแบบนี้ค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่น้องไอเลยค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หก หก ห้า นะคะ เบอร์นี้ทั้งโทรแล้วก็ LINE เลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ของบริษัทของน้องไอนะคะ โอนจองโอนเงินดาวน์ทุกอย่างเข้าบัญชีบริษัททั้งหมด เราพร้อมส่งมอบรถฟรีให้ถึงที่บ้านเลยค่ะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ